ขนมไทยเหล่านี้อาจเป็นที่ชื่นชอบของใครหลายคน บางคนรับประทานแล้วชิมแล้วอร่อยก็อยากจะซื้อไปฝากเพื่อนฝูงญาติพี่น้อง แต่ติดอยู่ที่ว่าขนมเหล่านี้มีอายุการเก็บรักษาสั้นไม่กี่วันก็เสียแล้ว แต่วันนี้มีนักวิทยาศาสตร์การอาหารสามารถพัฒนาขนมไทยให้มีอายุการเก็บรักษาที่ยืนยาวขึ้น ณัฐดนัยรุจิรา เข้าไปร่วมมือกับกลุ่มพัฒนาผลิตภัณฑ์ขนมหวานเพชรบุรี วิจัยและพัฒนาขนมหวานสี่ชนิด ได้แก่ วุ้นแข็ง อรัว ขนมกลีบลำดวน และขนมผิง ให้มีอายุถึงสี่เดือน จากเดิมแค่ไม่เกินสิบห้าวันขนมก็จะเสียแล้ว โดยใช้เทคนิคทางวิทยาศาสตร์อาหาร ไม่ว่าจะเป็นการดึงออกซิเจนออก หรือพัฒนาเทคนิคทำให้มีสัดส่วนของน้ำในขนมที่จุลินทรีย์จะเจริญเติบโตได้ดีน้อยลง
สวัสดีครับ สินค้าตัวนี้เป็นสินค้าที่ชื่อว่ามดดินะครับมดดิเป็นขนมหวานสไตล์มินิสไตล์เล็กๆนะฮะที่พัฒนามาจาก ขนมของเพชรบุรีโดยทั่วไป โดยที่เรามองถึงตลาดในเพชรบุรี ซึ่งเมื่อก่อนเนี่ยเราจะขายตามรถเข็นธรรมดานะครับ แล้วก็พัฒนามาถึงเป็นใส่กล่องขายในร้านร้านขายของฝาก ปัจจุบันเรามองว่าตลาดของขนมไทยเนี่ยน่าจะไปได้กว้างกว่าเป็นร้านเป็นขนมของฝากอย่างเดียวเราก็เลยมาพัฒนาขนมเนี่ยให้เก็บได้นานขึ้น ซึ่งขนมโดยทั่วไปเนี่ยจะเก็บได้ประมาณ สิบห้า วันเท่านั้นเองไม่เกินนี้นะครับ แต่เราพัฒนาขนมตัวนี้ ให้สามารถเก็บได้ถึงประมาณ สี่ เดือน ตอนนี้เราการันตีได้ถึง สี่ เดือนเลย นะครับ โดยอาศัยเทคโนโลยีบางเทคโนโลยีเนี่ยใส่เข้าไปทำให้เก็บได้นานขึ้น นะครับ เทคโนโลยีนั้นเนี่ยจะทำให้เราไป ลดค่าบางค่าค่าบางตัวในอาหารเนี่ย ลงไปทำให้จุลินทรีย์เนี่ยไม่สามารถเข้าไปเจริญเติบโตได้ และมีอายุยืนจาก สิบห้า วันเนี่ยจนถึงมา สี่ เดือนได้ครับ ตอนนี้เทคนิคที่เราใช้ในขนมตัวนี้เป็นหลักๆ สอง อย่างก็คือ หนึ่ง จุลินทรีย์จะเสียได้เนื่องจากออกซิเจน ฉะนั้นก็ลดปริมาณออกซิเจนในในแพคเกจจิ้งตัวนี้ไม่ให้มีออกซิเจนเลย ฉะนั้นจุลินทรีย์ก็จะเจริญเจริญไม่ได้ นอกจากนั้นนอกจากลดปริมาณออกซิเจนแล้ว เรายังสามารถที่จะ ลดปริมาณน้ำอิสระในอาหารเนี่ยครับ ซึ่งจุลินทรีย์จะสามารถนำไปใช้ประโยชน์ได้น้อยมาก เมื่อไหร่ที่น้ำอิสระในอาหารนี้มีน้อยเท่าไหร่ จุลินทรีย์ก็เจริญเติบโตไม่ได้ เราเอาสองสองตัวนี้มาเป็นหลักในการที่จะทำให้อาหารเนี่ยเจริญเก็บรักษาได้นานขึ้นกว่าเดิม ตลาดที่เรามองช่องว่างที่มากที่สุดตอนนี้คือตลาดของต่างจังหวัดกับตลาดส่งออก ต่างจังหวัดของเราเนี่ยในในในภูมิภาคไกลๆภูเก็ตเองเชียงใหม่เองหรือทางภาคอีสานเองเนี่ยถึงแม้จะมีของสดส่งไปก็ตาม แต่นั่นก็คือจะเก็บไม่ได้นานเหมือนกัน ถ้าลูกค้าจะซื้อของชิ้นนี้ไปฝากต่างประเทศ หรือไปฝากเพื่อนในต่างจังหวัดอีกจังหวัดหนึ่งก็คงเก็บไม่ไม่ไม่ได้นาน นี่คือช่องว่างที่เรามองอยู่ และช่องว่างที่เรามองเป็นช่องใหญ่ๆใหญ่ๆที่สุดก็คือตลาดต่างประเทศที่จะมองครับไม่ว่าจะเป็นจีนเอง เวียดนามเอง ทางมาเลเซียเอง ซึ่งเขากินขนมหวานอยู่แล้ว นี่เองน่าสนใจมากๆ
นอกจากนี้เขายังมีเป้าหมายวิจัยและพัฒนายืดอายุขนมอีกสองชนิด ได้แก่ ทองหยอดและฝอยทองกรอบ ไม่แน่ว่าด้วยเทคนิคและไอเดียนี้จะเป็นอีกทางหนึ่งที่ทำให้ขนมไทยโกอินเตอร์ได้มากขึ้นกว่าที่เป็นอยู่ก็เป็นได้ matichon tv รายงาน